วุฒิสภาไฟเขียว สลากกอชหรือหวยเกษียณออกพร้อมได้ลุ้นล้านทุกสัปดาห์เงินออมอยู่ครบสร้างความมั่นคงให้ชีวิตที่ประชุมวุฒิสภามีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติฉบับที่พศในวาระที่สองและสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อให้อำนาจกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชสามารถออกและจำหน่ายสลากกอชหรือหวยเกษียณเพิ่มเพิ่มแรงจูงใจในการออมสำหรับประชาชนทุกกลุ่มอาชีพค่ะสำหรับสลากกอชเป็นสลากขูดดิจิทัลจำหน่ายในราคาห้าสิบบาทต่อฉบับเปิดโอกาสให้ผู้มีสัญชาติไทยทุกคนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปสามารถซื้อได้สูงสุด สามพัน บาทต่อเดือนหรือ หกสิบ ใบนะคะรางวัลจะออกทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะรางวัลที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทจำนวนห้ารางวัลรางวัลที่สองมูลค่า หนึ่งพัน บาทจำนวน หนึ่งหมื่น รางวัลและหากในงวดใดรางวัลออกไม่หมดจะถูกทบยอดเป็นรางวัลพิเศษในงวดถัดไปค่ะส่วนวิธีการซื้อสลากกอชนะคะสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันกอชรวมถึงเครือข่ายพันธมิตรที่จะเข้าร่วมโครงการในอนาคตการสมัครทำได้ง่ายเพียงใช้เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักและเลขหลังบัตรประชาชนสำหรับการรับเงินรางวัลนั้นนะคะผู้ถูกรางวัลจำเป็นต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารที่ใช้บริการค่ะเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการโอนเงินรางวัลซึ่งรายละเอียดจะมีการประกาศแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามนะคะผู้ซื้อสลากจะได้รับเงินต้นรวมผลตอบแทนในคราวเดียวสี่กรณีคือ หนึ่ง อายุครบ หกสิบ ปี สอง เสียสัญชาติไทย สาม ทุพพลภาพและ สี่ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับเงินคืนเมื่อครบกำหนด ห้า ปีค่ะหากคุณคิดว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ของเราด้วยนะคะ